อายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขารู้ทันน้องอายพระจันทร์ดูสิท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจอยากจะให้เราสมปอง
นึกเอาแต่ใจตามลำพองแน่ท่านมองท่านอยู่ยิ้มไปใน
จันไม่มองแล้วจันไม่มอง
ไม่มองน้องก็ไม่ให้
ไม่มองแล้วอายอะไร
ไม่มองน้องก็ไม่ให้
จันไม่มองแล้วไม่มอง
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นก่อนสิ
หายมาด้วยการตีกันเองมึงดิ เจริญ มึงบ้าป่ะมึงไปตีกับผู้หญิงเนี่ยมึงปัญญาอ่อนป่ะฮะ ก็ลูกผู้หญิงเนี่ย ลูกผู้หญิงหาอะไรเกิดมารูปร่างอย่างนี้ อ๋อไม่มีแล้วครับพี่ มันไม่ดี ไอ้เลว
เหรอ อ้าวยายเล็กพระพลาชัยครับน้อยมหาที่ศาลาอเนกประสงค์ หลังเวทีลิเกครับ